สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูน้ำตกสามชั้นย่าง ในช่วงนี้ใครอยากได้เมนูกับแกล้มเจเอามาฝากกันแล้วค่ะ หมูสามชั้นย่างจนนุ่มฉ่ำคือดีงามมาก แถมยังได้ความแซ่บเผ็ดถึงใจกับน้ำตกอีก ใครที่อยากทำตามไปค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำหอมแขกมาหั่นแบ่งครึ่ง จากนั้นก็ซอยให้เป็นชิ้นบางๆได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปผักชีฝรั่งหั่นส่วนรากออกก่อนค่ะ จากนั้นซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลย หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเช่นกันค่ะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการย่างหมูกันแล้ว ตั้งกระทะวางหมูสามชั้นที่หั่นเตรียมไว้ลงไป นำลงไปย่างได้เลยค่ะ เอาให้สุกดีทั่วกันทั้งชิ้น คอยพลิกกลับไปกลับมาให้สุกทั่วกันทั้งชิ้นดี สีคือเหลืองฉ่ำมาก ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะคะจนสุกดีเลย เมื่อสุกเหลืองได้ที่แล้วก็ไปค่ะ ปิดไฟยกลงไปเตรียมหั่นกัน นำหมูสามชั้นมาหั่นได้เลย เอาให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปเตรียมทำน้ำตกกันได้เลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปตามด้วยน้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว ผงปรุงรส มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยนะคะ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วไปค่ะ คลุกเคล้าได้เลย เอาให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดี แค่นี้สีสันก็คือแซ่บมาก น่าทานสุดๆเลยล่ะ จากนั้นใส่หอมแขกซอย ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ และก็คลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี แค่นี้ก็คือน่าทานมาก แซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปค่ะ นำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูน้ำตกหมูสามชั้นย่าง เมนูแซ่บๆถึงใจที่ใครๆก็บอกว่าถึงเครื่อง ทานกับอะไรก็อร่อย เป็นกับแกล้มก็เลิศ หรือใครอยากทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆก็ดีงามนะคะ เจ๊บอกได้เลยว่าต้องไปทำตามจริงๆแล้วล่ะค่ะเมนูนี้รับรองว่าถูกปากแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ